ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกมะขามกันนะคะ ส่วนประกอบก็มีมะขามอ่อนนะคะ เลือกเอาที่ยังไม่มีเม็ดนะคะ ล้างสะอาด แล้วก็ หักๆให้เป็นชิ้นท่อนๆนะคะ ก็กระเทียม บางที่เขาก็ใส่หัวหอมนะคะ ใครชอบก็ใส่หัวหอมก็ได้ ก็มีหมูสับนะคะแล้วก็กุ้งแห้งป่นนะคะ กุ้งแห้งเนื้อเอามาป่น ใส่เครื่องปั่นนะคะ หรือว่าใช้ตำก็ได้ค่ะ ก็พริกแห้งนะคะ เอ่อ พริกจินดาแห้งสัก สี่ห้า เม็ด อันนี้ก็เผ็ดแล้วนะคะ เราจะไม่ใส่พริกสดนะคะ ส่วนเครื่องปรุงนะคะ ก็มีเกลือนะคะ มีกะปิ มีน้ำตาลทราย มีชูรสนิดนึง แล้วก็มีรสดีค่ะ ใครไม่ชอบชูรสไม่ชอบรสดีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ใส่แต่น้ำตาลนะคะ ส่วนเกลือนี่ก็ใส่แต่น้อยก่อนค่อยชิม เพราะว่าในกุ้งแห้งกับกะปิมันมีรสเค็มอยู่แล้วนะคะ ค่ะ มาลงมือทำกันเลยนะคะ อันดับแรกก็ใส่พริกนะคะ เกลือป่นนะคะ ตำพริกกับเกลือป่นก่อน แล้วก็ใส่กะปิลงไปค่ะ มะขามนะคะ ตำต่อค่ะ พอตำแหลกได้ระยะหนึ่งนะคะ ก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะโอเคค่ะ ละเอียดเกือบจะได้ที่แล้วค่ะ แต่ต้องตำไม่ต้องละเอียดมากนะคะ ตั้งกระทะติดไฟกลางๆนะคะ ใส่น้ำมันลงไปน้ำมันร้อนแล้วใส่น้ำพริกที่เราตำไว้เมื่อกี้ลงไปเลยนะคะ ใส่หมูสับนะคะ น้ำพริกนี้จะไม่หวานนะคะ จะออกเผ็ด เผ็ดเปรี้ยว นัว นัวกุ้งแห้ง จะหวานน้อยหน่อย จะไม่หวานนำเสร็จแล้วใส่กุ้งแห้งค่ะ ใส่รสดีนะคะ ชูรสนิดนึง น้ำตาลทรายค่ะ ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ ใส่น้ำนิดนึงค่ะ เพื่อละลายส่วนผสม ละลายให้เครื่องปรุงทั้งหมดเข้ากันนะคะ ใส่น้ำ แล้วเดี๋ยวรอผัดให้แห้ง ลองชิมรสดูนะคะ ช่วงที่ยังผัดไม่แห้งก็ชิมรสดูก่อน ชิมตามใจชอบ ชอบรสไหนก็เติม อันนี้ออกเปรี้ยวเค็มนะคะ เปรี้ยวเค็มเผ็ด จะเติมน้ำปลาลงไปหน่อยก็ได้นะคะ ต้องการความเค็มอีกนิดก็ใส่น้ำปลาแทนเกลือได้ค่ะ แล้วแต่บ้านไหนจะชอบกินรสไหนก็จัดไปเลยค่ะ ชิมอีกทีหนึ่งโอเคแล้วค่ะ แต่อย่าปรุงให้เค็มนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเขาเย็นแล้วเนี่ยรสเค็มมันจะขึ้นมาอีก ให้ออกเปรี้ยวๆเผ็ดๆไว้ แล้วเดี๋ยวพอเขาเย็นแล้วรสชาติก็จะพอดี โอเคค่ะเนี่ยผัดผัดให้เหลือแต่น้ำมันอย่างเงี้ยนะคะ ให้เป็นน้ำมันอย่างเงี้ยก็ถือว่าแห้งแล้วค่ะ โอเคค่ะตักใส่ถ้วยได้เลย พอเขาจะเริ่มติดกระทะเนี่ยแสดงว่าใช้ได้แล้ว แห้ง เสร็จแล้วค่ะน้ำพริกมะขาม